เออ
ดื่ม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 
นี่
เอ้ยมาเพิ่มแล้วมาเพิ่มแล้วมาเลย
มีอะไรมาเพิ่ม
พูดได้ดีพูดได้ดี
อันนี้เก็บอันนี้เลยนี่เก็บเลย
นี่เนี่ย
เอามาเติมมาเติม
ดีมากดีมากดีมาก
ไม่มีใครมา
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยยังไงเนี่ย
ทำไมแต่งตัวแบบนี้
ไม่รู้
นางคิดอะไรอยู่นะถึงได้แต่งตัวแบบนี้เนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ค่อยเป็นมงคลเลย
งานอะไรเนี่ย
ใช่เลย
ยังไงทำไมนางถึงแต่งตัวแบบนี้ไม่เป็นมงคลนะเนี่ย
ยังไง
ยังไง
คิดอะไรอยู่
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ชักแปลก
งานกล่อยเลย
ตงเกอ เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ข้ามาเพื่อแสดงความยินดีแก่ท่านชาย
<laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยนะองค์หญิงตงเกอดูเหมือนเจ้าจะลืมมารยาทซะแล้วงานนี้จัดเพื่อฉลองชัยชนะผู้ทรงเกียรติและภรรยามาร่วมกันที่นี่แต่หญิงสาวอย่างเจ้ามาที่นี่โดยที่เจ้าไม่ได้ถูกรับเชิญ นี่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันแน่
เงียบเถอะ เจ้ามาที่นี่เพื่อมึงกูใช่ไหมข้าได้ยินข่าวมา
ไม่ ข้ามาเพื่อแสดงความยินดีกับท่านข้าไม่แน่ใจว่าท่านอยากรับมันไว้หรือไม่
แค่เจ้ามาก็มากเกินพอเอาเหล้ามา
อย่างแรกขอแสดงความยินดีที่ท่านกลับมาจากชัยชนะอันชอบธรรม
ดี
พูดได้ดีพูดได้ดีมากพูดได้ดี
ใช่ใช่ใช่
พูดดีพูดดี
จะดื่มเฉยๆได้ยังไงเรา
กิน
นี่ด้วยดิเอา
ดื่มดื่มดื่ม
กินอะไรอ่ะ
นี่ไง